สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกล้งเพื่อนผมกันนะครับ คนนี้ครับเพื่อนผม และผมอะใช้เฟซอื่นครับ ไม่ใช่ใช้เฟซผมนะครับ คือใช้เฟซอื่นแล้วเขาไม่รู้จักครับ และผมจะ ผมเขาอะไรดี ผมจะเป็นผู้หญิง และจะไปแกล้งเขานะครับ นี่ ผมก็อันนั้นทักเขาแล้ว ว่าชื่ออะไรเอ่ย เดี๋ยวใครนี่ บอกมากลับ บอกชื่อเล่นชื่อวาครับ แต่จริงชื่อผมไม่ใช่ชื่อวานะครับ แล้วโอ้โห คือจังแล้วเต็งล่ะ อายุอะไร เขาชื่อลีนะ เพื่อนผมชื่อมุกลิสครับ แต่ชื่อจริง ชื่อเล่นชื่อว่าลี อายุเท่าไหร่ล่ะคะ อายุ 12 ผมก็อายุ 12 เหมือน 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 เหมือนกัน อีเหี้ย อีสัตว์ กูทำได้ไงวะเนี่ย อยู่ไหนครับ อยู่ เอ้ย เกือบแล้ว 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 อยู่ไหนคะ เออ เกือบแล้ว อยู่บ้าน เดี๋ยว ทำอะไรอยู่หรอ ทำอะไรอยู่หรอ ทำอะไรอยู่ โอ้โห มาดิ มา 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 เดี๋ยวถ้าตอนท้าย อ๋อ เรารบ เขากำลังนอนนะ ดูดิว่า ถ้าเราบอกว่าเรารบกวนอยู่หรือเปล่า ดูดิว่าเขาจะตอบไง เรารบกวนเวลานอนหรือเปล่า อุ๊ย ลืมใส่ออ่าง ไม่เป็นไร เขารู้ละ ทำไมเขาตอบ ทำไมเขาไอ้นั่นช้าจังอ่ะ มา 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 เดี๋ยวดูว่าเขาจะตอบว่าไม่หรือใช่ ถ้าใช่นี่คือ <coughs> โอ้โห แม่ง เพื่อนกู อีสัตว์ติดหญิง อีเหี้ย มา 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 ไม่แล้ว เดี๋ยวถามว่ามีแฟนยัง แล้วมีแฟนยังคะ โอ้โห รู้สึกยังไงไม่รู้อะ ยังเหรอ เห็นด้วยนะ เห็นหล่อๆ แบบนี้ไม่มีแฟนได้ไง เห็นหล่อๆ แบบนี้ไม่มีแฟนได้ยังไง ให้รอให้นะมีแฟน เคยมีแฟนไหม มีแฟนไหมคะ เคยมีแฟนไหมคะ โอ้โห แม่ง สตันเลย พอบอกว่าหล่อๆแบบนี้ดูไม่ตอบเลยสตันอะ เขินอยู่แน่เลย ดูทรงนี้ละ เดี๋ยวก่อน คือเราจะบอกว่าเป็นแฟนกันไหม หรอ แล้วไงต่อนะ เพื่อนผมนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีแฟนไหม เพราะว่าดูน่าจะไม่ค่อยมีแฟนนะ คุยเรื่องอะไรดี อยู่อำเภอไหนครับ ไอ้ โอ้โห เกือบอีกแล้ว ถ้าพูดครับนี่คือเดี๋ยวเขาไม่เชื่อเลยอะ เชื่อดิ มา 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 ยี่งอ อ๋อ บอกดีว่าเราก็อยู่ยี่งอเหมือนกัน <laughs> เราอยู่ยี่งอเหมือนกัน เดี๋ยวมา เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูนะ แล้วพอมัน เดี๋ยวจะจบ เราชอบเธอนะ โอเค แบบนั้นนะ โอเค เราอยู่ยี่งอเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวนะ เขาพิมพ์มาก่อนนะ อ่ะ
หวานเจี๊ยบ
ใช่ ไม่ได้หรอ เออ มาแล้ว มาแล้ว อี มาแล้ว เป็นมาแล้ว ได้ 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 อี เดี๋ยวกลัวเพื่อนเสียใจอะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยว ได้ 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 โอเค มา หนึ่ง สอง คบกันไหม โอ้โห ได้ตายนี่เลย มา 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 มาแล้ว มาแล้ว ดูเขาจะตรงไง อ๋อ ได้สิ เออ ได้สิ เดี๋ยวยูให้ส่งรูปมาเปล่าวะ ถ้าให้ส่งรูปนี่จะเอารูปใครมาดีวะ รูปเพื่อนเหรอ ไม่ดิ ส่งก่อนสิ ส่งก่อนสิ เอาไงดีวะ ไม่ตานี่คือเราจะคบเลยแหละ คบเลยได้ไหม ได้ไหมอ่ะ เห็น ไม่อร่อย ไม่ใจเลยว่ะ ส่งรูปก่อน โอเค สตันเลยเจออันนี้สตัน เออใช่ กูเอง แม่งติดหญิงว่ะ
เฮ้ย
โอ้โห โอเคการแกล้งคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับถ้าใครอยากมี EP ต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับมา
ดีนะกูไม่คบ
<laughs>